ไอ้พวกเสื้อส้มที่โชว์ความรวย โดยที่ไม่รู้ว่าพ่อมึงหาเงินมาได้ยังไง ทำไมพ่อมึงจึงรวยไม่รู้ว่าพ่อโกงชาติมา บูลลี่พวกกูว่า อีพวกสลิ่มที่แก่และยากจน มันบอกว่า คนที่ไม่ชอบส้มเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสลิ่มที่แก่และยากจน แต่ส่วนมันพวกแก๊งส้ม ส่วนมันพวกแก๊งส้ม มีสสค้ายา และเป็นสแกมเมอร์ออนไลน์ มีผู้สมัครสสค้ายาจนเขาจับได้ ก็เลยกระเด็นออกจากพรรค เพิ่งจะมานั่งไล่บี้กันโดยที่ไม่กลั่นกรองก่อนบางคนก็หาแดก กับพนันออนไลน์จนกระทั่งโดนตำรวจจับ ส่วนก่อนที่จะแดกกับพนันออนไลน์เอาเงินจากพนันออนไลน์ไปบริจาคพรรคตัวเองแล้วเป็นที่เรียบร้อย ชนะหรือไม่ชนะเลือกตั้งก็ตามยังไม่รู้ว่าพรรคตัวเองจะโดนยุบเพราะ พรรครับเงินบริจาคจากเงินฟอกของพนันออนไลน์และค้ายาเสพติด เออเธอล่าสุด กรณีที่ผู้ว่าวิทัยอ่ะผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย สั่งการให้ธนาคารที่ถูกถอนเงิน สองร้อยห้าสิบล้านบาทหนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบล้านหนึ่งก้อนสองร้อยล้านอีกหนึ่งก้อนและผิดปกติอีกหลายธนาคารมากที่จับได้นี่มีสองก้อนนี้ปรากฏแตกแบงค์มึง ถอนเงินสองร้อยล้านออกจากธนาคารโดยการแตกแบงค์ ปรากฏเอาข้อมูลไปส่งให้กกตกกตบอกว่าตอนนี้ยังไม่มี เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยกับกกตโอ้ยอีแสวงบุญมีอีสวีบุญมา อีลุงแสวงบุญมีกับอีแสวงอีสวีบุญมาเนี่ยมึงลาออกจากกกตเถอะ โอ้อีควายอีกกตจะโดนด่าก็เพราะมึงแหละอีแสวงบุญมาบุญมี จะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เหรอจ๊ะ เขาเอาข้อมูลมาให้ขนาดนั้นมึงจะต้องรอ เอ็ม โอ ยู หาพ่อมึงเหรอ เอ็ม โอ ยู เป็นกฎหมายหรือไง ความร่วมมือมีไม่มีแต่มึงเห็นหลักฐานทนโทษขนาดนั้นมึงยังไม่จับอีกเลยอีควาย บ้านพ่อบ้านแม่มึงสั่งสอนเหรอเบิกเงินแตกแบงค์ไปมึงคิดว่ามันจะไม่เอาไปซื้อเสียงหรือไง เขาได้ข้อมูลมาให้ขนาดนั้นแล้วเอาป้อนให้ขนาดนั้นแล้วอะเอาฟาดหน้าฟาดตามึงขนาดนั้นแล้วอะอีแสวงบุญมีบุญมา ไม่มีปัญญาในการที่จะไปจับทุจริตการเลือกตั้งโดยทั่วไปทั่วประเทศตอนนี้ยังไม่มีการทุจริตครับอีควาย อีห่าเจ็ดวันแปดวันกำลังจะหมาหอนอยู่แล้ว ยังเสือกจับทุจริตการเลือกตั้งไม่ได้สักที่หนึ่งอีกกงอีกอีเซิงเติง มึงลาออกไปแดกกล้วยกันไป อีห่าแก่กะโหลกกะลาแกไม่มีปัญญาดูแลการเลือกตั้งให้สุจริตยุติธรรมก็เท่ากับไม่สามารถในการที่จะส่งเสริมให้ประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยได้คนดีไปปกครองแผ่นดินแล้วมึงจะเป็นกกตกันหาพ่อมึงเหรอ เออไอ้พวกนี้นี่ มึงมันละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แล้วขนาดนั้นน่ะถ้าผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาส่งข้อมูลไปให้ขนาดนั้นแล้วเนี่ยแต่มึงยังบอกว่าต้องรอ เอ็ม โอ ยู เนี่ยไอ้ควายมึงก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กกตจะต้องโดนโละทั้งแก๊งเลย การปฏิบัติหน้าที่มิชอบทั้งทั้งที่หลักฐานทนโต้การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เท่ากับการไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้สุจริตโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้มึงต้องไปติดคุกเหมือนกับกกตสามหนาห้าห่วงนั่นแหละ เออไอ้ควายสตวงเอ้ย มีกกตอย่างพวกมึงประเทศชาติจะเจริญได้ยังไงการเลือกตั้งจะสุจริตยุติธรรมได้อย่างไร เฮ้ยเอาแคบหมูไปแดกไปเร็วกกต แคบหมูตามตลาดไทยตลาดนัดตลาดนั่นตลาดนี่มึงก็ซื้อไปแต่ไม่อร่อยเท่าของดร.มัลลิกาอันนี้ดร.มัลลิกากินแคบหมูฉันสั่งให้เขาเนี่ยทอดมาสัปดาห์ละสองร้อยห่อกูเก็บไว้กินสัปดาห์หนึ่งก็ห้าสิบห่อเลี้ยงแขกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เอาให้พ่อแม่กินสัปดาห์หนึ่งก็ห้าสิบห่อละกูกับแก้มกูกับอันนี้กับแก้มอย่างดีกับแกล้มของดร.มัลลิกาอย่างดีกูก็กินไปหมดห้าสิบห่อขายแค่ อาทิตย์หนึ่งฉันขายให้พวกเธอแค่ร้อยห้าสิบซอง กดไปซะมีจำนวนจำกัด ใครอยากซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ไม่ซื้อไม่ต้องซื้อเพราะว่าตอนกลางวันคนแย่งกันซื้อมากเวลาปักตะกร้าทีไรแย่งซื้อ ตอนนี้มันเหลืออยู่เท่าไหร่วะ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่มันจะเป็นก้อนแบบนี้เห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อหมู มันเป็นจะเป็นแคบหมูที่มันจะมีเนื้อหมูติดอยู่ด้วย มึงร้อยยี่สิบเก้าบาทเป็นแคบหมูที่มีเนื้อหมูติดอยู่ด้วย มันจะเป็นแคบหมูแบบนี้ ที่บ้านเธออ่ะ ไม่มีกินหรอกอันเนี้ยเป็นแคบหมูบ้านฉัน ปกติเขาจะทอดส่งบ้านแม่ฉันเป็นแคบหมูที่เจ้านางเหนือทางทางภาคเหนือกินกันตั้งแต่สมัยเจ็ดร้อยปีที่แล้วกินกันแบบนี้ไม่มีกินไร้มงไร้มันอะไรมึงจะไปกินที่อื่นไปแต่กินที่นี่คือ ติดมันติดเนื้อติดกินติดหนังแคบหมูติดมันพะเยารอเธอเลิศมาก และจำนวนจำกัดนะคะทุกคนอ่ะกดไปซะฉันน่ะแบ่งให้เธอกินอันนี้เป็นการแบ่งให้เธอกินเฉยๆนะขายไม่ได้กำไร ช่วยเขาขายระบายของให้เขาแต่นี่มันนี่อย่างเงี้ย อืม อืม แล้วตอนนี้ฉันมีน้ำพริกข่า ควักน้ำพริกน้ำพริกข่ามา อืมมีข้าวเหนียวไหมเนาะ อืมควักน้ำพริกข่ามา อืมนี่ นี่ อืม อืม กินกับน้ำพริกข่าไปเลย อืม ครับหมูติดมันพะเยารอเธอ อืม อืม อร่อยมาก เธอทนได้ทนไป อืม มันจะเป็นติดมันแบบนี้เนี่ย กินกับน้ำพริกหนุ่มก็อร่อยน้ำพริกข่าก็อร่อยกินกับข้าวเหนียวกินกับ ส้มตำกินกับขนมจีนกินกับ อร่อยมาก น้ำพริกไม่มี หมดหรือยังวะ ในตะกร้ามีของเปล่า เอาไป อืม มึงจะมาแคมหมูอะไรกัน ได้มาคราวที่แล้วก็หมดแล้วค่ะด็อกเตอร์ถูกต้องอร่อยไหมล่ะก็มันอร่อย คือฉันพูดตรงๆว่าของกินที่เอามาขายในในร้านฉันน่ะ มึงรู้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันต้องกินฉันก็เลยสั่งมาเยอะ แล้วฉันก็สั่งมากินแล้วทีนี้เนี่ย พอ ถ้าฉันไม่สั่งมาอยู่ ให้ให้เขาทำเป็นประจำจนเป็นอาชีพเขาอะเขาจะไม่ทำให้กิน มึงเข้าใจยัง แคบหมูหมด แคบหมูหมดจริงๆโอ้เสียดาย